ครับสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันศาสตร์เขมรนะครับผม ในพิธีแซนโดนตานะครับถ่ายกันเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศในการแซนโดนตาของพี่น้อง ชาว ศาสตร์เขมรเป็นงานศาสตร์เขมรนะครับชาวจังหวัดสุรินทร์ให้ชมอีกทีแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มาดูในเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ก่อนที่จะชมภาพบรรยากาศนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ แซนกันก่อนนะครับผม ว่าหลักแรก ดูบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ญาติพี่น้อง ดูประเพณีนะครับผมแซนดนตาก็เส้นพิธี เส้นบรรพบุรุษนะครับผม ของขายของกินของจังหวัดสุรินทร์นะครับในงานพิธีแซนดนตานะครับผมไหว้บรรพบุรุษบ้านใครบ้านมันนะครับผม ก็จะมีการจัดตกแต่งในลักษณะนี้นะครับ วันนี้น้าตินก็ดำเนินรายการเช่นเคยครับผม ครับ
แป๊บแล้วติวนั้นหรือยังลูกครูเฉลยยังคณิตศาสตร์
ครับ
เอามีแล้วเฉลยยัง มีนุ่นเอาไปให้แล้วใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวมาดูพิธีต่อนะครับ มาเริ่มนะครับผมในพิธีทำการจุดธูปจุดเทียนปัก เช่นเดิมครับตามประเพณีศาสตร์ทั่วไปนะครับผม ปักธูปปักเทียนกันนะครับก็จะมีเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นน้ำสีโค้กเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะครับ แล้วก็สปายเหล้าสีแล้วก็เหล้าขาว เบียร์ตามขนบประเพณีนะครับอาหารหวานข้าวผลไม้ นะฮะก็หวานนมเนย นะครับผม
ของอะไร มาแล้วมาแล้ว เร็ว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 รอปลานี่ โม่ร้านดูอ่ะไอ้ต้นเดียวเนี่ย เป็นร้อยเลย
เริ่มพิธีกันแล้วนะครับผมมาชมกันพิธีนะครับธรรมเนียมประเพณีเขมรนะครับของจังหวัดสุรินทร์
มี
ไอ้ฝ้าย
อันนี้เป็นบ้านน้าสาวนะครับผมเดี๋ยวไปต่อที่บ้านน้าตินนะครับ ก็จะวุ่นวายและก็สนุกสนานครับ อ่ะเริ่มแล้วครับผม เขาเรียกว่าจูนครับผมแบบนี้นะครับผม หรือแซนครับผม พี่น้องชาวเขมรไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษ และพื้นที่ใกล้เคียงบางอำเภอของจังหวัดนั้นๆนะครับอาจจะมีประเพณีเช่นนี้อยู่ครับผม
ชนเลย
อ่า
แก้วมีไปชกหยุดแป๊บนึงเอาแก้วก่อน ต้องชนอย่างเงี้ย
อ๋อมีการเถียงกันว่าให้ช้าๆหน่อยนะครับผม กลัว บรรพบุรุษจะเมาเร็ว <laughs> นะ อืม
เด็กๆทำไมไม่มาดูล่ะลูก
เด็กๆนะครับผม อ่ะเป็นว่าตามนี้นะครับเดี๋ยวไปพบกันที่บ้านน้าตินแล้วกันนะครับเก็บตัวในที่บ้านน้าตินนะครับ มาชมกันนะครับเป็นยังไงเตรียมตัวนะครับผมจะเริ่มกันแล้วนะครับผม อันนี้ที่บ้านน้าตินนะครับ ต้องไปตามประเพณีครับมาเริ่มมาดูกันนะครับ เช่นเดิมครับผมชุดไหว้น้ำสีเหล้าเบียร์ เหล้าขาวเหล้าสีนะครับผลไม้ อาหารหวานคาวขนม นางเล็ดครับกันตรึม ขนมกันเตือมขนมมุก ผลไม้นะครับผม ข้าวต้มมัด ครับคุณแม่ คุณพ่อครับผมครับ มาดูประเพณีของทางศาสตร์เขมรกันนะครับผม ครับ นั่งไปใกล้แม่หน่อยลูกน้องมาร์ค น้องมาร์คครับผม อาชานั่งนี้ลูก ชามนั่งกับคุณแม่มาเร็ว หันมาสวัสดีกล้องด้วยลูก ลูกสาวครับ
เอ้าเมื่อกี้ไม่มาจากบ้านยายเหรอ
แม่หนูจอง
แก้ว
เริ่มแล้วนะครับผมมาดูประเพณี แซนโฎนตาศาสตร์เขมรนะครับ การจูนนะครับ ยกมือไหว้ ไหว้บรรพบุรุษกันนะครับ และน้าตินต้องขอขอบพระคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังใจน้าตินนะครับ ทางช่องอัศรวุฒิมณีรัตน์เจริญตานะครับน้าตินขอฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าตินทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ และเจอกันที่ต่อไปสวัสดีครับ